ครับ มื้อนี้ได้เมนูแซ่บๆ ครับ ตำบักถั่วใส่กับปลาเข็งแม่ไข่พี่น้องนี่ โอ้ย ไข่เต็มท้องเลยครับ นี่ โอ้โห เบิ่งไข่พี่น้อง
อื้อหือ คำใหญ่
เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันครับผม กินข้าวนำกันครับ ตำบักถั่วแซ่บๆ ใส่กับปิ้งปลาเข็งครับ มัน กินข้าวนำกันครับ นี่ปิ้งปลาเข็งไข่ๆ เลยครับเนี่ย จะไข่ๆ เลยครับ ใส่กับตำบักถั่วครับวันนี้ มาแซ่บๆ เหมือนกันครับผม
แซ่บๆ อร่อย
แซ่บๆ อร่อยครับ สวัสดีครับ อาร์ทหาแต่แนวกินครับ มาแล้วพี่น้อง บ่ได้พบพ้อกันโดนนะครับ มื้อนี้ได้เมนูแซ่บๆ ครับ ตำบักถั่วใส่กับปลาเข็งแม่ไข่พี่น้องนี่ โอ้ย ไข่เต็มท้องนะครับ มีแต่ตัวไข่ครับ สี่ตัวเนี่ย สี่ตัวเนี่ยเกือบโลครับ ใส่กับตำบักถั่วครับ มื้อนี้แซ่บๆ นี่ผักบุ้งเนาะ ผักบุ้ง <laughs> ผักบุ้งกับ แล้วก็มีบักลิ้นฟ้าครับ เผา ใส่กับตำบักถั่ว มีป้อนลูกพร้อมครับมื้อนี้ เดี๋ยวซิมคำก่อน ครับ <laughs> ได้กินอะไรลูก
กินปลา
ไข่ปลาใช่ไหม
ไม่ใช่ เนื้อปลากับไข่
เนื้อกับไข่ เอา ไข่ด้วยไหม ป้อนลูกนำครับ ป้อนลูกกัน ไข่ไหม
อ้าว เนื้อไม่ค่อยมีรสชาติ
เนื้อไม่ค่อยมีรสชาติ โอ้โห เบิ่งไข่พี่น้อง
อื้อหือ คำใหญ่เกิน ไข่นึกว่าสีหน้าตาจะไม่อร่อย พิเศษทำอะไรอ่ะ
อึ๊บ อร่อยไหม ยังไง จืดป่ะ ต้องจิ้มเกลือหน่อยนึง ใส่เกลือหน่อยนึง ใส่เกลือไหม ต้องไปเอาเกลือในบ้านมาปะ
ไม่ใส่ดีกว่า
ไม่ใส่เนาะ
อย่างแรกก็มาร้อนเลยไข่
ครับบ่ ครับ
เอาเนื้อคู่กับไข่
เนื้อคู่ไข่เนาะ เนื้อคู่ไข่ ลูกลาวพี่น้อง <laughs> เนื้อคู่กับไข่เลย อร่อยไหม เป็นไงบ้าง
มัน
รสชาติ เป็นยังไง
ไข่มัน
มันใช่ไหม
ก็ เมื่อกี้เห็นคนขายน้ำแข็งปะ เขาเดินมา แล้วก็
อ่ะ
มองของกินเรา
น่ากินไง
ขอเนื้อไม่ดี
ใส่อยู่หน้าบ้านนะครับมัน
ขอเนื้อหน่อย
ขอเนื้อด้วย
เนื้อกับไข่คู่กันทุกคำเลย
โอเคอ่ะ กับไข่ นี่ครับเป็นโอ้จะตุ๋ยไข่ครับเนี่ย แซ่บแน่นอนครับ ป้อนเขาลูกกันครับ
ไปเอาน้ำก่อน
อีกคำหนึ่งก่อนนะ
ฮะ
ไป
อ๋อ
ข้าวพี่ มันดีกับไข่มัน ทอดครับเนี่ย เดี๋ยวนะไข่ปลาจะหมดแล้วเนี่ย โอ้ยครับไข่มัน <laughs> สุดยอดเลยครับ
เดี๋ยวได้รองเท้าใหม่
อร่อยไหม
อร่อย
เดี๋ยวขออนุญาตป้อนลูกจักคราวเด้อพี่น้องครับ <coughs> เดี๋ยวค่อยมาลุยกันเฮา ลืมเอิ้นเฒ่า
อึ๊บ เดี๋ยว
โอ้ย เอาไปกินตอนเที่ยงไหม ไข่มัน อ่ะ อ้ำ ไอ้ขอครับ <laughs> ปิ้งปลา เออ
อุ้ย
โอ้ คำใหญ่เลย
ไข่ใหญ่
เอาเลย มันหักไม่ได้ อ้ำ
นั่นมันคำอะไร
ก็อีกคำหนึ่งไง
ต่อไปก็คำเล็กๆ ใช่ไหม แบบเนี้ย
เอาเร็วๆ
เนื้อปลาก็ขอใหญ่ๆ
โอเค อ่ะ คำใหม่เนาะ
คำใหม่ กินไปหลายคำแล้วอะ
อิ่มหรือยังอ่ะ ถ้าอิ่มก็บอกนะ อร่อยไหม
เดี๋ยวอีกสามคำ คำที่สามเสร็จปุ๊บ หนูก็อิ่ม แล้วหนูก็ลงไปว่ายน้ำ
โอเค ไป
<laughs> ลงไปเล่นน้ำ
ครับ เฮ้ย แซ่บ เอาเร็วๆ รีบกิน อย่าเล่น อย่าเล่น อย่าเล่น
ครั้งนี้ขอไข่น้อย
ๆ ขอไข่น้อยๆ เนาะๆ
เนื้อเยอะๆ
เนื้อเยอะ
อันนี้คำที่ 1 ของคำที่ 3 ไข่แล้วเว้ย
กินยากจังซี่แหละครับ ปลาเข็ง ก้างมันหลายครับ เนื้อเยอะๆ ไข่น้อยๆ เข็งแม่ไข่ครับ
แล้วก็เล่นน้ำ ลงในตัวใหม่ ขอเสื้อก่อน น้ำลดหรือเปล่า นั่นไง มันลด รออะไรอะ
มันจะเสียงเครื่องบินนะครับ หลายครับ ไปเล่นน้ำแล้วบัดนี้ <laughs> แสงอาจจะบ่ค่อยดีครับพี่น้อง ครึ้มๆ เดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวแดดอยู่ครับ
อุ้ย น้ำกินจ้ะ เอานะ โอ้ ลงไปที่ต้น ล้างขี้ตาด้วยน้ำอเมซอน พ่อ พ่อ
โอ้ เผ็ดเลยครับ ตำถั่วครับ
อุ้ย ไมโล ไมโล
พริกลิ้นฟ้าบ่จัก
พ่อ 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 ดูเสร็จแล้ว ส่งไมโลให้ ไมโลอยู่แถวๆ นี้แหละ
ใส่บักกอกนำครับ เนื้อแน่นดีครับ ปลามันตัวใหญ่เนาะ ดูเล่นน้ำแล้วกัน
อะไร ฮะ ไม่ได้เล่นน้ำนะ เขาเล่นขี้น้ำ ขี้น้ำ ไม่น่าเชื่อว่าปลามันอร่อย
พี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ นี่ตัวไข่ครับผมเนี่ย พี่น้องครับ ไข่ปลา กัดไปเลยครับเนี่ย ใบไข่ครับ เดี๋ยวตัวนี้สิจ่งไปให้ลูกชายครับ ตัวนี้มันมีไข่อยู่ ถ้าเพิ่นหิวอีก แซ่บๆ ครับผม
เฮ้ย สะอาด
ครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้แค่นี้นะครับ แซ่บๆ ครับผม ปิ้งปลาเข็งเนาะ แล้วก็ตำบักถั่ว เข็งแม่ไข่ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้แค่นี้ครับ พบกันคลิปหน้าครับผม ฝากติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้บ่าวเด้อพี่น้องครับ บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปครับช่วงนี้ ยุ่งๆ แหน่จักหน่อย พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ